ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในงาน Motor Expo 2021 โดยบูธ Yamaha ได้จัดหนักจัดเต็ม อัดโปรโมชั่นสุดแรง ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ ชูแนวคิดในการจัดบูธครั้งนี้ก็คือ Yamaha Sense of Connection นิยามของการขับขี่ที่เร้าใจในสไตล์ที่เป็นคุณ สู่เส้นทางแห่งการขับขี่ที่จะเชื่อมโยงคุณ และนวัตกรรมที่ถ่ายทอดความทันสมัยในสไตล์ Yamaha ภายใต้ดีไซน์ที่เชื่อมต่อเทคโนโลยีให้คุณสัมผัสได้อย่างใกล้ชิด ซึ่งผมจะบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่า จากนี้ไป Yamaha จะมีการพัฒนาระบบ Y-Connect เพื่อเชื่อมต่อกับรถมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นในอนาคตสำหรับงาน Motor Expo 2021 ในครั้งนี้ Yamaha ได้มีการจัดเต็มเรื่องของโปรโมชั่นสุดร้อนแรง เริ่มจาก WR155R รถ Enduro ขนาด 155 cc ที่เคยสร้างปรากฏการณ์ยอดจับจองถล่มทลายในงานมอเตอร์โชว์ 2020 วันที่ 14 กรกฎาคม 2563 เพียงแค่ 6 นาทีแรก ยอดจับจองทะลุเกินกว่า 100 คัน ผ่านไป 2 ชั่วโมง ยอดจับจองทะลุเกินกว่า 700 คัน นับเป็นสถิติการจับจองที่สูงมากนะครับของ Yamaha เมื่อปีที่แล้ว และในปีนี้ WR155R ทำยอดขายสูงสุดในกลุ่มของรถวิบาก Enduro ขนาดไม่เกิน 250 cc และในงานครั้งนี้ ลูกค้าที่จับจอง 80 คนแรก โดยเป็นการจองผ่านออนไลน์ Yamaha Society ไม่ต้องมางานก็จองได้ รับฟรีหมวกกันน็อก WR Series มูลค่า 1,900 บาทฟรี ถัดมาก็คือ XSR 155 Sport Heritage จะมาจับจองที่งานก็ได้ จองผ่านออนไลน์ก็ได้ รับฟรีของแถมมูลค่า 2,000 บาทสำหรับลูกค้าที่จอง 100 คนแรก ผ่านทางออนไลน์ รับฟรีชุดแต่ง Cafe Racer by Sus Custom Limited มูลค่า 19,900 บาท เรียกได้ว่าไม่ต้องแต่งกันเลย Yamaha จัดให้จัดเต็ม ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสนใจสามารถแจ้งได้ว่าจะขอรับรถที่ Yamaha โชว์รูมไหนจังหวัดไหน จัดส่งถึงที่เลยครับ ส่วน MT15 ใครที่จับจอง 100 คนแรกทางออนไลน์ รับฟรีเสื้อแจ็คเก็ตทาอิชิมูลค่า 6,490 บาท และในช่วงนี้เรามาฟังคุณพลัดประวีชานนท์ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาดกลุ่มสินค้าสปอร์ตของ Yamaha ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างไรลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ ครับขอต้อนรับสู่บูธ Yamaha ในงาน Motor Expo 2021 นะครับ ในงานนี้เราก็มีจัดรถ Yamaha มาให้ทุกท่านได้ร่วมรับชมครบทุกรุ่นนะครับสำหรับคนที่สนใจรถในกลุ่ม Big Bike นะครับหรือรถตั้งแต่ 400 cc ขึ้นไปนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับคือฟรีประกันภัยชั้น 1 ทุกรุ่นนะครับสำหรับรุ่นถัดมานะครับตัว R15 นะครับ R15 สำหรับผู้ที่จองจากที่ร้านผู้จำหน่ายทั่วประเทศนะครับก็จะมี gift voucher ให้ 3,000 บาทนะครับนอกจากนั้นแล้วคนที่จองออนไลน์นะครับ100 ท่านแรกเหมือนกันนะครับก็จะได้รับหมวก R Series ฟรีนะครับมูลค่า 2,300 บาทนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งของสปอร์ตก็คือ WR155 นะครับ คนที่จองออนไลน์นะครับ80 ท่านแรกนะครับจะได้รับฟรีหมวกกันน็อกนะครับ WR Series นะครับ มูลค่า 1,900 บาทนะครับฟรีทันทีนะครับส่วนนอกนั้นเองถ้าใครที่สนใจรถที่ เป็นรถ automatic นะครับหรือว่ารถที่เป็นรถครอบครัวนะครับเราก็ยังมีโปรโมชั่น gift voucher ให้นะครับยังไงก็สนใจสามารถเข้ามาติดตามในงานได้หรือไม่ก็ติดตามในเพจ Yamaha Society Thailand ได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Yamaha บูธ Yamaha ในงาน Motor Expo 2021 ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธของ Yamaha ในงาน Motor Expo นะครับ ก็วันนี้ Yamaha นำรถทั้ง Big Bike และรถเล็กเข้ามาให้ท่านผู้สนใจนะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมในบูธของเรานะครับ สำหรับใน Big Bike นะครับที่เรานำมาไฮไลท์ของงานก็ได้อยู่ที่เจ้านี้ R7 นะครับ ที่ มียอดจองถล่มทลายนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ R7 SR 400 สีใหม่ซึ่งเป็นสีเขียวซึ่งเป็นสีที่ลูกค้าชื่นชมมากนะครับก็ได้รับการตอบรับได้อย่างดีต้องขอขอบพระคุณมากนะครับสำหรับยอดจองของ R7 ที่เราประกาศไป200คันแรกก็จบไปแล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามเราเห็นถึงความต้องการของลูกค้าที่ยังอยากได้อันนี้ก็เราก็ยังต่อเนื่องของโปรแกรมของในโปรแกรมของสินเชื่อของ R7 ที่เป็นเรื่องของดาวแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษยังคงอยู่นะครับถ้าลูกค้าที่สนใจ ก็ยังติดต่อเข้าไปที่ Yamaha Rider Club ทั้ง 15 สาขาได้สำหรับกิจกรรมสำหรับลูกค้าที่ เข้ามาเป็นเจ้าของ R7 นะครับ ปีหน้า เตรียมตัวไว้นะครับ เราจะพาพวกท่านไป ขี่ในสนาม ไม่ว่าจะเป็นสนามช้างหรือสนามพีระ หรือจะเป็นการขับขี่ปลอดภัยซึ่งเราเตรียมคอร์สไว้ให้นะฮะ สำหรับลูกค้าที่คิดว่าเรายังขี่ไม่ค่อยเก่ง เรามีคอร์สสอน มี YRA นะครับซึ่งคือ Yamaha Riding Academy ซึ่งจะสอนทุกท่านตั้งแต่ขั้นพื้นฐานของ basic นะครับ จนถึงกระทั่ง Advanced หรือการลงสนาม การใช้รถที่ถูกต้องการใช้เบรกหรือใช้คันเร่งที่ถูกต้องนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ Yamaha เราให้ความสำคัญกับการขับขี่ปลอดภัยของลูกค้าทุกคน ในปีหน้านะครับก็เตรียมตัวพบกับ รถหลายรุ่นของเรานะครับ ที่จะเข้ามานะครับในปีหน้านะครับ ผมว่าหลายท่านก็คงได้เห็นแล้วนะครับ จากในสื่อออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น T-Max TechMax หรือจะเป็น XSR 900 MT09 นะครับ คอยติดตามข่าวสารจากทาง Yamaha นะครับ ว่า เราจะได้พบกันเมื่อไหร่นะครับ แล้วพบกันกับตัวจริงของทั้งหลาย ๆ รุ่นนะครับ ที่พูดถึงนะครับ
สำหรับ SR 400 Sport Classic รุ่นยอดนิยมของ Yamaha นำเข้าจากญี่ปุ่น 100% มันคือประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ที่เริ่มผลิตตั้งแต่ปี 1978 มาถึงวันนี้ที่ญี่ปุ่นเลิกจำหน่ายแล้วครับ แต่เมืองไทยของเรายังมีจำหน่ายต่อไป เป็นการผลิตเพื่อตลาดเมืองไทยโดยเฉพาะกับสีเขียวย้อนกลับไปวาระครบรอบ 35 ปีของ Yamaha ในอดีต รับฟรี Gift Voucher 10,000 บาทในคราวนี้ครับรุ่นที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการบิ๊กไบค์ในขณะนี้ก็คือ YZF-R7 จองในงานครั้งนี้รับฟรี Gift Voucher 26,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ออกรถเพียง 7,900 บาทเท่านั้น ย้ำนะครับว่าออกรถเพียง 7,900 บาท สามารถจับจองได้ที่ Yamaha Rider Club ทั่วประเทศ มันคือสปอร์ต full fairing เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง Cross Plane Crankshaft ให้พลังอัตราเร่งที่รุนแรง ทำยอดจับจองถล่มทลายกว่า 200 คัน ตั้งแต่วันเปิดตัว 7 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา และใครที่จับจอง MT-07 ในงานครั้งนี้รับฟรี Gift Voucher 38,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ออกรถดาวเพียง 6,900 บาทเท่านั้น ย้ำนะครับว่าออกรถดาวเพียง 6,900 บาทเท่านั้น นับเป็นโปรโมชั่นที่สุดจะร้อนแรงอย่างมากในช่วงปลายปีแบบนี้ และคันนี้สีเทาแลมโบสียอดฮิตยอดนิยม ใครที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต naked ที่มีแรงบิดสูง อัตราเร่งดีที่สุดในคลาสบิ๊กไบค์ขนาดกลาง ต้องคันนี้เลยครับ MT-07 รุ่นใหม่ ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปในปี 2021 นี้ครับ ในกลุ่มรถสกูตเตอร์หรือ automatic Yamaha นำทัพโดย X-Max 300 Big Scooter รุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่ง ที่มียอดขายสูงสุดของโลก นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของวงการมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทย กับกระแส Big Scooter ที่มาแรงอย่างมากในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้รถยังผลิตไม่ทันจำหน่ายครับ หลายคนยังรอรถส่งมาที่โชว์รูม หรือที่ร้านที่ตัวเองจับจองไว้ ดังนั้นในงานครั้งนี้จึงไม่มีการจัดโปรโมชั่นแต่อย่างใด เพราะว่ารถมันมีน้อย นับเป็นเทรนด์ใหม่ของตลาดมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ในเมืองไทย ที่ทำยอดขายถล่มทลายต่อเนื่องเป็นเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมา ส่วนรุ่น Grand Filano Hybrid มันคือรถ automatic ที่ทำยอดขายสูงสุดของ Yamaha โดดเด่นด้วยรูปแบบ modern classic ที่คนไทยกำลังชื่นชอบรถในสไตล์แบบนี้เป็นอย่างยิ่ง ส่วน Yamaha Finn แถมฟรีชุด gift set มูลค่า 1,500 บาท มันคือรถครอบครัวรุ่นยอดนิยมของ Yamaha ให้การรับประกันยาวนานถึง 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง สำหรับ Yamaha Bolt R รับฟรี Gift Voucher มูลค่า 57,000 บาท พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง ออกรถเพียง 7,300 บาทเท่านั้น ใครที่ชอบแนวทางของ Enduro ก็มี Tenere 700 ครับ ในงานครั้งนี้รับฟรี Gift Voucher มูลค่า 35,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ส่วน Tracer 900 GT รับฟรี Gift Voucher 67,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ออกรถเพียง 7,850 บาทเท่านั้น XSR 900 รับฟรี Gift Voucher 65,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ออกรถเพียง 900 บาทเท่านั้น ผ่อน 7,000 กว่าบาท ปิดท้ายกันด้วย XSR 700 รับฟรี Gift Voucher 50,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ออกรถเพียง 900 บาทเช่นกัน ผ่อนเดือนละประมาณ 5,700 บาท และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวสุดร้อนแรงของ Yamaha ในงาน Motor Expo 2021 ครับ